วิชาวินัยบัญญัติ เป็นเกณฑ์ข้อสอบของนักธรรมเอก เอกสารนี้จัดทำโดยพระอรุณ ดร.อ้น เป็นผู้จัดทำ พระYONGYUTH อภิยโธเป็นผู้อ่าน ความเบื้องต้นโอกาสออก 10% ภิกษุผู้ปรารถนาความตั้งอยู่ยั่งยืนของพระธรรมวินัย ควรปฏิบัติตนอย่างไร วงเล็บเคยออกข้อสอบ 2557 2564 วงเล็บปิด ตอบ ควรตั้งอยู่ในศีลสามัญญตา แปลว่าเสมอด้วยกันศีลเสมอ ทิฏฐิสามัญญตา ความเห็นชอบด้วยกันในเรื่องของการหลุดพ้น และสัจชีธรรม คือธรรมะของผู้นักบวช สำรวมในพระปฏิโมกข์คือวินัยของพระพุทธเจ้าประกอบด้วยอาจาระก็คือเรื่องมารยาทดีงาม และโคจระก็คือที่สัญจรไปแสวงบุญ เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สำเนียกศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย กันที่ 23 สังฆกรรมวงเล็บเปิดโอกาสออก 1.6 ข้อ วงเล็บปิด 6 ข้อข้างล่างให้ท่องทั้งหมด วงเล็บเปิดออกอย่างน้อย1ข้อแน่นอนวงเล็บปิด มูลเหตุที่ทำให้เกิดสังฆกรรมมีกี่อย่าง อะไรบ้าง ออกข้อสอบเมื่อปี 2559 2563 วงเล็บปิด ตอบมี2อย่าง คือ 1. ภิกษุบริษัทเพิ่มจำนวนมากขึ้น 2. มีพระพุทธประสงค์ เพื่อให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการบริหารหมู่คณะ 3. ยติและอนุสาวนาต่างกันอย่างไร มีใช้ในสังฆกรรมอะไรบ้าง วงเล็บเปิด 2556 ตอบ ยติคือการพเดียงสงฆ์คือคำกล่าววาจาด้วยภาษาบาลี ส่วนอนุสาวนาคือการประกาศความปรึกษาและตกลงของสงฆ์ ยติมีใช้ในยติกรรม ยติทุติยกรรม ยติจตุถกรรม ส่วนอนุสาวนามีใช้เฉพาะยติทุติยกรรมและยติจตุถกรรม สังฆกรรมมีอะไรบ้าง สังฆกรรม อะไรที่สงฆ์จตุวรรคทำไม่ได้ วงเล็บเปิด สอบเคยออกข้อสอบเมื่อปี 2562 วงเล็บปิด ตอบมีอัปปโลกนกรรม 2. ยติกรรม 3. ยติทุติยกรรม 4. ยติจตุตกรรม ภาวนา ให้ผ้ากฐิน อุปสมบท และอัพภาน อัพภานคือการสวดให้กลับมาเป็นสงฆ์ที่ดี เหมือนเรากลับอภัยให้นักโทษอย่างนั้น สงฆ์จตุวรรคทำไม่ได้ 17. สังฆกรรม 4 นั้นอย่างไหนต้องทำในสีมา อย่างไหนทำนอกสีมาก็ได้ ออกข้อสอบเมื่อปี 2560 วงเล็บปิด ตอบยติกรรม ยติทุติยกรรม และยติจตุตถกรรม ต้องทำในสีมาเท่านั้น ส่วนอปโลกนกรรม ทำนอกสีมาได้ วินัยกรรมไม่ต้องประชุมสงฆ์และทำนอกสีมาได้ 7. การอปโลกนกรรม การอปโลกนกนัง และการสวดกรรมวาจาให้พระกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทใด อย่างไหนต้องทำในสีมา อย่างไหนทำนอกสีมาก็ได้ เคยออกข้อสอบ 2562 วงเล็บปิด ตอบ การอปโลกนกนังเพื่อให้ผ้ากฐินจัดเป็นอปโลกนกรรม การสวดเพื่อให้ผ้ากฐินจัดเป็นยติทุติยกรรม การอปโลกเพื่อให้ผ้ากฐิน ทำในสีมาหรือนอกสีมาก็ได้ การสวดกรรมวาจาให้ผ้ากฐินต้องทำในสีมาเท่านั้น